โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเราเป็นเพียงสื่อกลางหาข้อมูลมานำเสนอ เพื่อความบันเทิง และเป็นข้อมูลแนวทางสำหรับเสี่ยงโชค สำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาล เท่านั้น สวัสดีครับทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ก็มีข้อมูลเลขเด็ดมาฝากอีกเช่นเคยนะครับ ใบแรกก็จะเป็นข้อมูลเลขเด็ดของป๋าจัดให้งวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ป๋าจัดให้งวดนี้นะครับ ให้เด่น แปด จับชุด สาม ตัวมาให้นะครับ ก็จะมี ศูนย์ แปด เก้า ชุดเดียวนะครับ ชุด สาม ตัว ชุด สอง ตัวก็จะมี แปด หนึ่ง แปด สอง และ แปด หก นะครับ ก็มาได้ทั้งบนล่างนะครับ ชุด สอง ตัว ต่อมาใบนี้นะครับก็จะเป็น ข้อมูลเด็ดของ อ.พี สำหรับ อ.พี งวดนี้นะครับให้ เด่นบน สี่ กับ แปด จับชุด สอง ตัวบนมาให้นะครับ ก็จะมี แปด หนึ่ง แปด สี่ แปด ห้า และ แปด หก ล่างให้เด่น หก กับ เจ็ด นะครับ จับชุด สอง ตัวล่างมาให้ ก็จะมี หนึ่ง เจ็ด หก เจ็ด แปด เจ็ด และ เก้า เจ็ด นะครับ อ.พี ก็ให้แม่นเขาบ่อยนะครับ ต่อมาใบนี้นะครับก็จะเป็นข้อมูลเป็นแนวทางของ อ.อุดม ธัญญาหารนะครับ สำหรับ อ.อุดม ธัญญาหารงวดนี้นะครับ ให้ชุด สาม ตัวมา มี สอง เจ็ด เก้า ให้มาชุดเดียวนะครับ ชุด สาม ตัวบน ชุด สอง ตัวบนนะครับ ก็จะมี เจ็ด สอง กับ เจ็ด เก้า ให้มา สอง ชุดนะครับ ชุด สอง ตัวบน ชุด สอง ตัวล่างนะครับ ให้มาเน้นๆชุดเดียว ให้มา สาม สี่ นะครับ อ.อุดม ธัญญาหารก็เข้าบ่อยให้แม่นนะครับ ตัวเลขก็น้อยชุด ต่อมาใบนี้นะครับก็จะเป็น ข้อมูลเลขเด็ดของ แม๊ว.แม๊ว.แม๊ว สำหรับแม๊ว.แม๊ว.แม๊วนะครับ งวดที่แล้วให้มามีเก้าห้าก็เข้าตัวกลับสองตัวล่างนะครับ งวดนี้ให้ชุดสองตัวมา มีหนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หกแปด เก้าแปด และศูนย์ศูนย์นะครับ รูดหนึ่ง วิ่งหนึ่ง ก็เป็นข้อมูลเลขเด็ดของแม๊ว.แม๊ว.แม๊ว ทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลเลขเด็ดแต่ละอาจารย์แต่ละสำนัก ที่ทางช่องเรานำมาฝากนะครับ ก่อนตัดสินใจเลือกซื้อตัวไหนก็พิจารณาให้ดีก่อนนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ช่องของเรา และขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูล ขอบคุณมากครับ